สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Advanced Biz Media Podcast ของเรานะครับ ที่นี่เราจะเล่าเรื่องธุรกิจให้คมชัดและลึกกว่าที่คุณเคยได้ฟังมา ไม่ใช่แค่เป็นการเล่าเรื่องให้รู้ แต่จะเป็นเล่าเรื่องให้นำไปใช้จริงได้ครับ วันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกถึงเบื้องหลังของหนึ่งในอาณาจักรธุรกิจที่ใหญ่ที่สุด นั่นก็คือ McDonald's ผ่านเรื่องราวของชายคนหนึ่งที่ไม่ได้คิดค้นแบรนด์นี้ แต่เป็นคนที่พาแบรนด์นี้ไปได้ไกลกว่าที่ใครเคยฝันเอาไว้ นั่นก็คือ Ray Kroc นะครับ หรือ Raymond Albert Kroc ชื่อนี้คุณอาจจะเคยได้ยินในหนังของเรื่อง The Founder นะครับ ซึ่งสามารถตอนนี้ไปดูใน Netflix ได้ครับ แต่สิ่งที่อยู่เบื้องหลังตำนานของคนนี้ก็คือความขมขื่นนะครับ ที่ซ่อนอยู่ภายใต้รสชาติของความสำเร็จนั่นเอง ถ้ามาพูดถึงผู้ก่อตั้งที่ไม่ได้เป็นผู้คิดค้น Ray Kroc นะครับเป็นเซลแมนเครื่องปั่นนมวัย ห้าสิบสอง ปีที่ไม่ได้คิดค้นระบบร้าน McDonald's ขึ้นมาเอง แต่เขาคือคนที่เห็นโมเดลธุรกิจที่คนอื่นมองข้ามออกไป ดิกและก็แม็กแมคโดนัลล์เป็นผู้สร้างระบบ Speedy Service System นะครับ ซึ่งเป็นการจัดครัวให้ทำงานเหมือนสายพานการผลิต อาหารออกเร็ว ลดต้นทุนและลดความผิดพลาดซึ่ง Ray Kroc นะครับเข้ามาเจอร้านนี้ในวันหนึ่งที่เขาแค่เข้ามาขายของ แต่เขาก็เห็นสิ่งที่เปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาลเลย ซึ่งต้องบอกนะครับว่าผู้ประกอบการที่เก่งไม่จำเป็นต้องคิดสิ่งใหม่ขึ้นมาเสมอครับ แต่เป็นคนที่ต้องมองให้ออกว่าอะไรนำไปไกลได้กว่านี้ และวิสัยทัศน์นี้เองทำให้ McDonald's ขยายสาขาไปทั่วอเมริกาและทั่วโลกครับ และตัว McDonald's เองไม่ได้รวยจากแฮมเบอร์เกอร์นะครับจุดเปลี่ยนของธุรกิจนี้ไม่ใช่แค่ความเร็วหรือรสชาติ แต่มาจากความเข้าใจรายได้แฝงที่ไม่ได้มีใครคิดถึง แฮร์รี่ ซัมเมอร์บอนนะครับ ซึ่งเป็นที่ปรึกษาการเงินของ Ray Kroc บอกประโยคหนึ่งที่ได้ชัดเจนเลยครับ บอกไว้ว่าเขาไม่ได้อยู่ในธุรกิจอาหาร เขาอยู่ในธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ ซึ่งโมเดลที่เลนะครับเลือกทำก็คือซื้อที่ดินก่อน และให้แฟรนไชส์มาเช่าทำร้านซึ่งไม่ได้แค่ได้ค่าเช่าที่แน่นอน แต่ยังสามารถควบคุมคุณภาพ ควบคุมแบรนด์ และมีอำนาจต่อรองเหนือลูกค้าแฟรนไชส์ได้อีกด้วย บางครั้งนะครับ สิ่งที่คุณขายกับสิ่งที่คุณสร้างรายได้ อาจจะไม่ใช่สิ่งเดียวกัน นักธุรกิจต้องแยกให้ออกนะครับว่าสินค้านั่นก็คือสิ่งที่คนซื้อและเท่ากับสิ่งที่ทำให้คุณรอดนั่นเอง และการเติบโตแค่ไหนก็ต้องเลือกว่าจะรักษาอะไรด้วยครับพี่น้องแมคโดนัลล์ต้องการรักษาคุณภาพ พวกเขาจึงปฏิเสธการใช้ผงมิลค์เชคสำเร็จรูป แม้จะประหยัดต้นทุนได้มหาศาล แต่เลือกนมจริงเพื่อคุณภาพและรสชาติที่คงที่ครับ ซึ่ง Ray Kroc เลือกใช้ผงทันทีที่แฟรนไชส์ขยาย เพราะง่ายกว่า ถูกกว่า และควบคุมง่ายกว่า และนั่นคือรอยร้าวสำคัญของความสัมพันธ์ของเขากับเจ้าของเดิมนั่นเอง ธุรกิจทุกแห่งนั้นต้องเลือกระหว่างคุณภาพหรือปริมาณ และทุกการขยายกิจการคือแรงกดดันที่ทำให้คนต้องตัดสินใจในเรื่องที่ไม่อยากตัดสินใจนั่นเอง แล้วเรามาดูกันครับว่าพลังของแบรนด์ที่เหมือนกันทุกแห่งในโลกเป็นอย่างไร Ray Kroc นะครับเชื่อในสิ่งหนึ่งอย่างแรงกล้าก็คือความสม่ำเสมอ ลูกค้าไม่ควรต้องมาลุ้นว่า McDonald's สาขานี้จะเหมือนหรือไม่เหมือนกัน พวกเขาต้องได้สิ่งที่คาดหวังเสมอนั่นก็คือ หนึ่ง เมนูเหมือนกัน สอง รสชาติใกล้เคียงกัน และ สาม บรรยากาศ บริการ โลโก้ที่เหมือนกัน ซึ่งแบรนด์ที่ดีนะครับ ต้องเท่ากับประสบการณ์ที่สม่ำเสมอ ถ้าธุรกิจของคุณทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าเหมือนเดิมได้ทุกครั้งที่เจอ คุณกำลังสร้าง trust หรือความเชื่อใจในระยะยาวครับ และเรามาพูดถึงฉากจบที่ไม่มีคำว่า win-win กันครับ Ray Kroc นะครับได้เจรจาซื้อ McDonald's ทั้งระบบและตกลงกันปากเปล่าเรื่องเปอร์เซ็นต์จากกำไรตลอดชีวิตให้พี่น้อง McDonald's แต่สุดท้ายแล้วไม่มีเอกสารไม่มีหลักฐานไม่มีเงินที่ส่งจริง พี่น้อง McDonald's ต้องกลายเป็นเพียงอดีตเจ้าของที่โลกจำชื่อไม่ได้ การเป็นนักธุรกิจนะครับไม่ได้แปลว่าคุณต้องไร้หัวใจ แต่ทุกการเจรจาต้องมีเอกสารและจะต้องปกป้องสิ่งที่คุณสร้างเอาไว้โดยเรื่อง The Founder นะครับใน Netflix ไม่ได้เป็นแค่เรื่องเล่าของ McDonald's เท่านั้น แต่มันทำให้ตั้งคำถามที่ชัดเจนกับคนดูนะครับทุกคนว่าคุณอยากสำเร็จแค่ไหน และคุณจะยอมเสียอะไรไปบ้าง ซึ่ง Ray Kroc นะครับสร้างอาณาจักรที่เปลี่ยนโลกของการกินได้ตลอดกาลแต่เขาก็ต้องสูญเสียบางอย่างที่ไม่ได้มีวันซื้อคืนได้ นั่นก็คือบทเรียนของนักธุรกิจที่ต้องไม่ลืมว่ากำไรกับเกียรติยศมันอาจจะเดินคนละทางกัน ขอบคุณนะครับสำหรับทุกคนนะครับที่เข้ามาฟัง Advanced Biz Media Podcast ของเราตรงนี้นะครับ แล้วก็แชร์ตอนนี้ให้กับคนที่คุณอยากให้โตไปด้วยกันครับ